สองหกสองหก กำลังบอกเราว่าให้เริ่มวางแผนทางด้านการเงิน ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเขามาเตือน เตือนในเรื่องของการเงิน เตือนในเรื่องของการวางแผนชีวิต ในตอนนี้ครูแนะนำว่าอาจจะวิเคราะห์ต่อตัวเรานิดนึงว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามีอะไรหรือเปล่าทางด้านการเงินที่ยังไม่ balance ให้ลองวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่านะที่มันมันหนักไปข้างใดข้างนึงมันยังไม่ balance หรือเปล่า เพราะว่าสองหกสองหกเนี่ยเขามาสะกิดบอกในเรื่องของการเงิน ตัวครูในอดีตก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์หนึ่งที่ใช้เงินเกินตัว อันนี้เล่าสู่กันฟังส่วนตัวนิดนึง เล่าสู่กันฟัง พวกเราลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามีอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับการเงินที่ยังไม่ balance ยังไม่ลงตัว เพราะสองหกสองหกเขามาเตือน เลขที่เราเห็นไม่ใช่มาบอกความหมายทางด้านการเงินการงานอย่างเดียว บางตัวเลขมาในลักษณะของการเตือน เตือนเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คน เตือนเรื่องของการใช้ชีวิต เตือนเรื่องของการเงิน การวางแผนชีวิตก็มี เพราะฉะนั้นสองหกสองหกก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่เข้ามาเตือน มีคนเตือนดีกว่าไม่มี เราจะได้กลับมาวิเคราะห์พิจารณาว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะที่ยังขาดขาดเกินเกินไปในเรื่องของการเงิน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูแนะนำว่าให้กลับมามองตัวเองว่ามีจุดไหนหรือเปล่าที่เราใช้จ่ายเกินตัว หรือมีจุดไหนหรือเปล่าที่ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ทางด้านการเงิน แล้วก็สองหกสองหกเนี่ยเขามาเตือนในเรื่องของการวางแผนชีวิต ถึงเวลาแล้วที่จะวางแผนชีวิตให้กับตัวเองอนาคต สามปี ห้า ปี อยากให้ชีวิตเป็นอย่างไร เริ่มวางแผนได้แล้วในตอนนี้ โดยเฉพาะด้านการเงิน เรื่องของการเงินครูแนะนำนะคะ ให้ลองทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราจะได้เห็นชัดเจนว่าเงินจำนวนเนี้ยเราใช้จ่ายอะไรบ้าง เพราะหลายท่านเงินก้อนนึงหายแวบไปกับตาเลย โดยที่ไม่รู้ว่าหายไปด้วยเรื่องอะไร แต่ถ้าเราทำบัญชีเอาไว้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอะไรบ้างที่เราใช้จ่ายออกไป เดือนถัดๆไปเราจะได้ตัดส่วนนั้นออกที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่จำเป็น การทำบัญชีจะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน อันนี้ครูแนะนำนะคะ เพราะว่าสองหกสองหกมาในเรื่องของการเตือนด้านการเงิน และการวางแผนชีวิต การวางแผนชีวิตนั้นอาจจะพิจารณานิดนึงก็ได้ว่าอนาคตเราอยากให้ชีวิตของเราเป็นไปในทิศทางไหน ครูพูดตรงๆเลยนะคะ ว่าตัวครูในอดีตนั้นไม่มีแผน สามปี ห้า ปีครูไม่ทราบค่ะว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรไม่มีในอดีตนะคะ ก่อนการตื่นรู้ ครูจึงแนะนำว่าในท่านที่ยังไม่ได้วางแผนชีวิตว่า สามปี ห้า ปี ฉันอยากจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เงินเท่าไหร่ที่ปรารถนาอยากที่จะเป็นเจ้าของ การงาน การเงิน ตำแหน่งงาน สามปี ห้า ปีอยากที่จะก้าวหน้าไปในทิศทางไหน บ้านรถสิ่งดีๆที่ปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวเองอะไรบ้าง เริ่มวางแผนครูแนะนำว่าให้ไปหารูปที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการนำมาจัดทำเป็น Dream Board วางในจุดที่เราเห็นบ่อยๆ อันนี้จะช่วยได้ ช่วยในเรื่องของการดึงดูดให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงกับตัวเรา ท่านผู้สำเร็จหลายๆท่านเราเห็นไหมคะ ท่านวางแผนชีวิตของตัวเองในอนาคต การที่จะเขียนหรือจดออกมาแบบนั้นก็ได้ แต่ว่ามันเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่ากับเรามีภาพและแปะปึ้ง แบบนั้นเราจะเห็นภาพอนาคตของเราได้ เห็นภาพนี้บ่อยๆ สิ่งนี้ช่วยได้ สองหกสองหก มาเตือนในเรื่องของการเงิน และก็การวางแผนชีวิตไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เป็นลบนะสำหรับครู มีใครสักคนหนึ่งมาเตือนเรา เราจะได้ฉุกคิดแล้วก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม ในท่านที่ช่วงนี้อาจจะเจอความท้าทาย สองหกสองหก กำลังมาบอกว่าความขัดแย้งใดที่เป็นไปในลักษณะของขัดแย้งกับผู้คน คุณกำลังก้าวข้ามและผ่านไปได้ ผ่านไปได้อย่างแน่นอน ทุกอย่างจะลงตัวมากยิ่งขึ้น อย่าได้กังวล ทุกอย่างออกมาดีที่สุดสำหรับคุณ จงวางใจในตัวเอง หลายๆท่านใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยวางใจตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อในตัวเองเนี่ย สองหกสองหก บอกว่าจงวางใจจงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีศักยภาพมากพอ ชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไปกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเจอความท้าทายอะไรก็แล้วแต่ ด้วยอำนาจของ สองหกสองหก ด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้ จะทำให้สิ่งนั้นดีขึ้น ในท่านที่พบเจอความท้าทาย ถ้าอดีตนะคะ ถ้าอดีตเรารู้สึกว่าเรากลัวเราไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นเลย ด้วยอำนาจของ สองหกสองหก จะทำให้ตัวเรากล้าเผชิญ เคยไหมสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบเจอความท้าทายแล้วเราหลบหลีกหนี เพราะเรารู้สึกว่าเรากลัวเราไม่อยากเจอ แต่ถ้าเราเห็นเลข สองหกสองหก จะไม่ใช่แบบนั้น ด้วยอำนาจของเลขนี้จะก่อเกิดพลังในใจนะคะ ทำให้เรามีพลัง มีอะไรบางอย่างที่ผลักดันให้เรามีความกล้า ผลักดันให้เรามีความกล้าเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้น เราจะรู้สึกว่าตัวเราเหนือกว่าจริงๆ ไม่รู้สิ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเล็กมาก ตัวฉันเหนือกว่า และฉันก้าวข้ามได้แน่นอน มันเป็นความรู้สึกลึกๆในลักษณะแบบนี้ จึงทำให้เรารู้สึกว่าไม่กลัว เพราะเรารู้สึกว่าฉันเหนือกว่า ฉันก้าวข้ามได้ สิ่งนี้เล็กนิดเดียว แล้วฉันก็ใหญ่กว่าสิ่งนี้เยอะเลย ครูขอให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึง เวลาที่เราพบเจอความท้าทายใดๆก็แล้วแต่อย่าคิดว่าสิ่งนั้นใหญ่ ให้คิดเสมอว่าเล็กน้อย เล็กมาก ฉันเหนือกว่า ฉันมีอำนาจมากกว่า ด้วยความรู้สึกนี้จะทำให้เราก้าวข้ามได้ ตัดภาพไปยังครูตอนที่ยังไม่ตื่นรู้นะทุกคน อันนี้เล่าสู่กันฟัง ครูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กลัวความท้าทาย บางทีก็กลัวจนแบบบอกความรู้สึกไม่ถูก ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า ถ้าความท้าทายนั้นต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน ก็ไม่กล้าที่จะพบเจอหน้าของคนคนนั้นเลยรู้สึกกลัว แต่พอมาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดครูก็ใช้วิธีการนี้ก็คือรู้สึกว่าสิ่งนั้นเล็กน้อยสิ่งนั้นเล็กน้อยไม่รู้สิตัวฉันมีพลังอำนาจมากกว่าไม่กลัวเล็กนิดเดียวสิ่งใดก็ตามที่เรามองว่าเล็กสิ่งนั้นก็เล็กจริงๆสิ่งใดก็ตามที่เรามองว่าใหญ่สิ่งนั้นก็ใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองของเราลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากขึ้นเราจะก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียกว่าความท้าทายได้แบบง่ายดายสบายๆเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเล็กน้อยตัวฉันมีอำนาจมากกว่าซึ่งเรื่องจริงก็เป็นเช่นนั้นสองหกสองหกมีเลขหกถึงสองตัวเราเห็นเลขหกสองตัวด้วยอำนาจของเลขหกที่มาพร้อมกับเลขสองจะส่งผลให้ตัวเราดูดีมีเสน่ห์เป็นเสน่ห์ในลักษณะของการเห็นแล้วรู้สึกแบบโดดเด่นและสะดุดตาคือถ้าเราเดินอยู่ในฝูงชนผู้คนทั่วไปก็จะมองที่ตัวเราเพราะเขารู้สึกว่าเราสะดุดตาน่ะโดดเด่นด้วยอำนาจของสองหกสองหกทำให้เรามีเสน่ห์ในลักษณะแบบนั้นไม่ได้เป็นเสน่ห์แบบชู้สาวแบบมาปุ๊บจะมาขายขนมจีบแบบนั้นไม่ใช่แต่เป็นความรู้สึกดีที่บุคคลทั่วไปมองมาที่เราเคยไหมคะเวลาที่เดินเดินแล้วมีผู้คนมองมาที่เราด้วยความรู้สึกที่ดีเขามองเราด้วยความรู้สึกดีไม่ได้มองด้วยหางตาแล้วส่งความรู้สึกไม่ดีมาให้กับเราไม่ได้มองแบบนั้นแต่เขาจะมองด้วยสีหน้าแววตาที่เป็นมิตรที่รู้สึกดีกับเรานั่นแหละคุณเป็นเช่นนั้นถ้าเห็นสองหกสองหกด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้นะคะส่งเสริมให้ตัวเราดูดีมีเสน่ห์แล้วก็สองหกสองหกนอกจากส่งเสริมให้ตัวเรามีเสน่ห์แล้วยังส่งเสริมให้ตัวเรามีความมั่นใจมีความกล้าหาญไม่รู้สิอยู่ดีๆก็รู้สึกมั่นใจทำได้ผ่านไปได้แน่นอนจะเป็นความรู้สึกแบบนี้สองหกสองหกบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เราเคยคิดเคยคาดการเคยคาดหวังเอาง่ายๆก็คือเคยปรารถนาอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราสองหกสองหกบอกว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงกับตัวเราในไม่ช้าอดใจรอสักนิดสิ่งใดก็ตามที่เคยคาดการคาดหวังเอาง่ายๆคือปรารถนานั่นแหละสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับตัวเราในไม่ช้าครูแนะนำนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาเขามีพลังงานด้านดีเป็นพลังงานสูงล่องลอยอยู่เบื้องบนทั้งหมดทั้งสิ้นบ้านรถคนรักที่ดีใดๆก็แล้วแต่แม้แต่เงินทองก็คือพลังงานที่ล่องลอยอยู่เบื้องบนครูแนะนำให้ปรับพลังงานในตัวเองสักนิดเพื่อให้เป็นพลังงานเดียวกันอยู่ในระดับเดียวกันเพิ่มพลังในการดึงดูดให้เราได้เป็นเจ้าของโอเคไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีความสุขมากๆอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขก็ทำให้เรามีความสุขแล้วครูคิดว่าหลายท่านน่าจะทำงานออฟฟิศในท่านที่ทำงานเป็นทีมตอนนี้ทีมของคุณกำลังสมัครสมานสามัคคีเมื่อก่อนอาจจะโอ้ไม่ค่อยสามัคคีสักเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ไม่เป็นแบบนั้นแล้วทีมของคุณกำลังสมัครสมานสามัคคีพร้อมกันนั้นตัวของเรานี่แหละได้รับการสนับสนุนที่ดีมากๆฟังครูนะหนุ่มสาวออฟฟิศช่วงนี้คุณจะเป็นที่ถูกตาต้องใจผู้บังคับบัญชาคือทำอะไรมันก็ใช่มันโดนใจไปซะหมดอะยอดเยี่ยมดีมากเก่งมากนำเสนออะไรไปก็ใช่มันโดนใจเพราะเหมือนกับเราได้รับองค์ความรู้อะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเรานำเสนอออกไปมันก็เลยเหมือนมันโดนใจมันใช่ไปซะหมดเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคุณเป็นที่ถูกใจผู้บังคับบัญชาด้วยอำนาจของสองห หกสองหก ส่งเสริมให้เป็นเช่นนั้นในท่านที่มองหางานใหม่ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานโอกาสสูงปรี๊ดเลยล่ะณวันที่ไปสัมภาษณ์งานท่านที่สัมภาษณ์เรานะคะเขาจะประทับใจเราตั้งแต่แรกเห็นด้วยออร่าด้วยพลังงานของตัวเราที่เดินเข้ายังห้องสัมภาษณ์ทำให้เขารู้สึกประทับใจโอกาสทางด้านการงานที่จะได้งานใหม่สูงมากในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว สองหกสองหก มาสะกิดเตือนในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินก่อนที่จะลงมือหรือลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งพินิจวิเคราะห์และก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพราะว่าเขามาเตือนในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินสำหรับท่านที่ทำในเรื่องของธุรกิจระมัดระวังเรื่องนี้เรื่องของการลงทุนด้วยอำนาจของสองหกสองหกจะส่งผลให้ตัวของเรามีปัญญาญาณอะไรบางอย่างที่เป็นไปในลักษณะของสติรู้ตัวทั่วพร้อมจากเดิมที่แบบว่าเจออะไรนิดๆหน่อยๆก็โพล่งพูดออกไปเลยไม่ใช่เหมือนเรามีสติเราคิดวิเคราะห์แล้วเราค่อยพูดออกไปมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเพราะเขามาในลักษณะของการเหนือกว่าอย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ความท้าทายเรารู้สึกว่าเล็กเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่านี่ก็เหมือนกันไม่ว่าสิ่งใดเข้ามาเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าเรามีสติปัญญารู้ตัวทั่วพร้อมแล้วเราค่อยตอบค่อยพูดออกไปสุดยอดสุดยอดมากๆท่านที่เห็นสองหกสองหกคุณจะจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีรับมือได้ดีเลยล่ะในท่านที่ในอดีตอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปในเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะแก้ไขแล้วโดนตำหนิมาทำให้ขาดความมั่นใจไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้วเพราะสองหกสองหกเขามาในเรื่องของความมั่นใจเขาส่งเสริมให้เรารู้สึกกล้าหาญมั่นใจในตัวเอง ในท่านที่ขาดความมั่นใจไปอันเนื่องด้วยการตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดในอดีตไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วคุณจะกล้าตัดสินใจแล้วการตัดสินใจนั้นถูกต้องเป็นเช่นนั้นนี่คืออำนาจของสองหกสองหกทางด้านการเงินบ้างมาหลายท่านอยากรู้การเงินเป็นไงบ้างครูมาทางด้านการเงินหากเราเห็นเลขสองหกสองหกในเรื่องของการเงินตัวเราจะได้รับเงินพิเศษอะไรบางอย่างเป็นเงินที่ได้มาแบบไม่คาดคิดซึ่งเงินก้อนนี้เงินจำนวนนี้จะทำให้ชีวิตของตัวเราดีขึ้นมาถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์กับผู้คนถ้าตอนนี้คุณเห็นเลขสองหกสองหกความรักความสัมพันธ์กับผู้คนดังนี้ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่แล้วในช่วงนี้ด้วยอิทธิพลของสองหกสองหกเนี่ยเขาจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์ในท่านที่โสดคุณจะเป็นที่จับจ้องของผู้คนเดินไปไหนก็เหมือนจะมีสายตาแอบมองเราอยู่เป็นไปในลักษณะแบบนั้นเพราะด้วยด้วยตัวเราดูดีและก็มีเสน่ห์เป็นที่หมายตาเป็นที่หมายปองของผู้คนเป็นที่หมายปองในที่นี้ไม่ได้มาในลักษณะของการจะจีบเป็นแฟนหรือเรื่องของชู้สาวอย่างเดียวมาในลักษณะของการชื่นชมก็มีชื่นชมว่าอืมคนนี้ดูดีจังประมาณนี้ด้วยอำนาจของสอง หกสองหก ที่ส่งผลต่อพลังงานในตัวของเราทำให้มีคนอยากรู้จักเยอะ เอาง่ายๆก็คือมีคนมาแบบชอบพอมาขายขนมจีบเยอะมากในช่วงนี้ท้ายที่สุดแล้วใครที่ใช่ตัวเราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ความรักในบางครั้งต้องใช้เวลา เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าใครที่ใช่สำหรับเรา นี่คือคนโสดในท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว คนรักจะกลับมาห่วงอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังงานในตัวของเรา ในท่านที่แบบคนรักห่วงอะไรเงี้ย เท่าที่ครูเคยให้คำแนะนำมาก็คือจะรู้สึกแบบรำคาญน่ะห่วงอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย ถ้า คนรักห่วง ครูแนะนำว่าอย่าไปรำคาญเขาเลย เพราะว่าที่เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขารู้สึกรัก เขารู้สึกดีกับเราอ่ะ ก็ห่วงอ่ะ ก็แฟนเราภรรยาเราสามีเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ห่วงเป็นธรรมดา เป็นแบบนี้เพราะเขารักเรา โอเคไหมคะ การห่วงจะเป็นไปในลักษณะที่แบบเขาแสดงออกเลยอ่ะ แสดงออกให้รู้เลยว่าก็ฉันห่วงเธออ่ะ แล้วความรักจะเป็นไปในลักษณะของการเหมือนจีบกันใหม่ คนรักจะตามจีบเราใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ภาพรวมก็คือความรักลงตัว คู่ไหนก็ตามที่แลดูเหมือนความรักเริ่มที่จะจืดจางไป ด้วยอำนาจของ สองหกสองหก จะไม่เป็นแบบนั้น จะส่งเสริมในเรื่องของชีวิตรักให้กลับมาหอมหวานอีกครั้ง ให้กลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่ง นี่คือ สองหกสองหก จักรวาลกับศาสตร์แห่งตัวเลข ท่านไหนเห็น สองหกสองหก บ้างคะ ครูยินดีด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวเลขที่ดีเยี่ยมและก็ยอดเยี่ยมมากๆเลย